ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณจะมีโชคลาภนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ จะมีโชคลาภจากข่าวดี ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องวิพิมพ์รับคำทำนายได้เลยนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณจะมีโชคจาก เลขของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาใครที่รอโชครอลาภใครที่ไปขอพรขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ใครที่ติด ติดคำสัญญานะคะ กับพระแม่ธรณีนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือพระแม่ลักษมีนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดสัญญาไว้ถ้าเกิดคุณได้อย่าลืมไปแก้นะคะ ไปแก้บนหรือไปบอกกล่าวท่านนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดงสีม่วงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์นะคะ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ